สวัสดีครับ people สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนเก่าคนใหม่ ตอนนี้เราอยู่กันที่เทือกเขาแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกของประเทศไทย โว้ แน่นอนครับ Survivor ครับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะพา มาเยี่ยมชมสถานที่แห่งหนึ่งนะ เป็นน้ำตกเล็กๆในหุบเขา ผมบอกได้เลยว่าต้องเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะร้อนๆหน่อย เพราะว่ามันเหมือนไม่มีใครเลยตอนนี้ โอ้ยตายสิ นี่ครับ โว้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  สำนักสงฆ์ เขาชมพู่ครับ อำเภอบ้านบึงไป เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชม เห็นว่ามีน้ำตกอยู่นะ เอาง่ายๆพามาดูน้ำตกนั่นแหละ แต่ว่าน้ำตก แถวนี้มัน ยังไงก็ไรอยู่นะ ทำไมมันเงียบมันไม่มีใครเลย มันดูลางๆวังเวงหน่อย โอ้ ไปเงียบครับ รู้สึก วังเวงนิดหน่อย จะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีเราพีเพิลมาเลย โอ้ เจ้าป่าเจ้าเขาครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ ขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมหน่อยเด้อ โอ้ จัดครับสุดจัด เฮ้ย ยังอ่ะ เว้ยตกใจเบิดขี้โกะ ไปครับไปไปไป ร้อนมากเลยดิ อ๋อ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ยังนอนประกบขามบอด โอ้โห ดูเส้นทางครับ อุ้ย ยังร้อนเลยด้วยนี่ มีฝนตกปล่อยๆหน่อย เส้นทางค่อนข้างจะวังเวง แนะนำให้ เตรียมน้ำดื่ม เตรียม ของหวานๆมากินชดเชยพลังงานด้วยนะ ใครจะมา อ๋อ เครืออย่างวันนี้ปะ บันไดลิงวะ ต้นมะขามใหญ่ครับอู้ใหญ่ครับอู้ยานาง ยานางเลยนี่ ป๊อด คืองามแห้งแท้ ว้าว ไม่มีใครเลยครับวังเวงมาก โอ้ย บันไดลิงครับ เถาวัลย์บันไดลิง โอ้สวยงามครับ แต่ทางขึ้นทำดีมากเลยนะเป็นขั้นบันได แต่ว่าจะโลกๆหน่อยสองข้างทาง อากาศดีครับวันนี้ฝนตกปรอยๆโอ้ วังเวงนิดหน่อย ไปครับไปครับ ว้าว อุ้ย คือหกคักแต่วะ โอ้ โอ้ต้นอีหยังนอนนี่เนาะ วังเวงมาก โอ้ เป็นกุฏิพระโอ้ มีอาคารล้างๆอยู่ตรงนี้ เป็นกุฏิหรือเปล่า นู่นครับทางขึ้นไป สันแงกเลยแต่ยังดีหน่อยที่เป็นบันไดขึ้น เดินง่าย โอ้ มาถึงขั้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ทะลุมาถึงวัดแล้ว แต่จะพูดดังไม่ได้นะเผื่อพระท่าน วิปัสสนากรรมฐานอยู่ ไปครับ ไปเรื่อยๆชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆอ๋อ นี่พระพุทธรูปขนาดใหญ่เลยนี่ ขออนุญาตหน่อยนะครับปูนนะ ขออนุญาตชื่นชมบารมีหน่อยเด้อ สร้างได้สวยมาก โอ้โห ดูโน่นซะก่อน ไม่แน่ใจว่า สร้างขึ้น มีจุดประสงค์อันใดนะทำไมมันดู วังเวงนิดหน่อย โอ้ยโอ้ย ว้าว ว้าวว้าว เจอแล้วครับน้ำตกที่ตามหา โอ้ ขึ้นมาผาหิน โอ้ทำไมพระพุทธรูปหันหน้าเข้า ฝั่งโน้น คงมีนัยยะอะไรสักอย่างแล้วไป นี่ครับ ท่านสร้างโอ้ยดิน ไหลไปกองทัพ องค์ปู่ท่านแล้วนั่น โอ้ ดูจากศิลปะแล้วสวยงามมากครับ สร้างได้สวย นี่ครับ ยังมียกสองนะทางขึ้นตรงนี้ โอ้ ขออนุญาตนะเด้อพระแม่ธรณีครับ ขออนุญาตชื่นชม เยี่ยมชมหุบเขา น้ำตกหน่อยเด้อครับ ขอลูกแคล้วคลาดปลอดภัย โว้ สูงเอาเรื่องอยู่เด้อนี่ ความวังเวงยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีอีกนะ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆ ต้องไปค่อยๆไปนะฟังเสียงธรรมชาติด้วย เผื่อมีเสียงอะไรเราจะได้ยิน ถ้าเราไปเสียงดังมันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ ทางขึ้น ว้า ทางขึ้นทำดีนะ แต่ว่า ไม่ได้ถาง หญ้าถางต้นไม้ออกปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เฮ็ดดีดีครับอยู่ร่วมกัน คนกับป่า หลังจากเดินขึ้นบันไดมาสักพักนะ บันไดหมดแล้วครับนี่ กลายเป็นเส้นทางธรรมชาติแล้วทีนี้ โอ้ นี่อะไรนี่ ภาษาอะไรน้อนี่ เขียนอะไรไว้ เหมือนเลขยัน อะไรไม่รู้ ไปครับหนุ่มทางขึ้นโอ้ธรรมชาติมาก แต่ก็ ยังเดินได้อยู่นะ ถือว่ายังแจ่มอยู่ ว้าว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ ดังแซดแซดแซดแล้วเนี่ย ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วไป อ้าวมันมีสองทางนี่หว่านี่ ไปทางไหนล่ะที่นี่ อ๋อ น่าจะไปทางนี้แหละ ทางตาม ท่อแป๊บนี่แหละ โอ้น้ำตกน้อยๆครับอยู่ตรงนั้นน่ะ ว้า ไปไปไป โอ้ โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะนั่นวะ ฮะ อะไรวะนั่นไปไปไป โอ้โหอะไรวะ โอ้ยเราเจออะไรไม่รู้นะพี่โป้ ฮะ โอ้ลิงลิงลิง เจอชะนีครับ เจ้าจ๋อ ปีนบนหุบเขาน่ะ โอ้โห ดงไผ่จีนแล้วนะนี่ ทางขึ้นธรรมชาติมากครับเจ้าจ๋อ ไปครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วใกล้แล้ว มาดูว่าน้ำตกที่เราตามหาจะสวยหรือไม่นะ แต่บอกได้คำเดียวว่า มังเวงมากขึ้นมาอู้ เสียว เป็นพลานหินด้วยด้วยนี่ ว้าวหุบเขาพลานหิน ไปลุย หลังจากบุกป่าฝ่าดง และความวังเวงวิเวกโหวงเหวงมาพักหนึ่ง ในที่สุดเราก็มาถึงที่หมายแล้วนะพี่โพ ฮัลโหล น้ำตกครับผม วิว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 
Wow.
วิวอย่างสวย นู่นครับน้ำตก เอาตกหน่อยดีกว่าบ่ตก โอ้ สุดจัดครับสุดจัด อ๋อ มันอยู่บนยอดเขานะน้ำตก ต้องเดินขึ้นมาหน่อย ว้า โอ้ มีไม่เยอะ แต่ก็ถือว่ามี ไปเบิ่งใกล้ๆกันครับ ระวังมือนะเด้อ เดินเหยียบ อ๋อ มันไม่แรงเนาะ โอ้ น้ำตก เล็กๆว้า นี่ครับ ถังน้ำที่ทางวัดต่อลงไปใช้ อุปโภคบริโภค แต่ว่าดูน้ำตกโอ้ยสวยเลยเนี่ย ถ้าน้ำเยอะกว่านี้หน่อยนี่แจ่มเลยสวยเลย ว้า สุดจัดครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่น้ำตก วัดเขาชมพู่ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ เอาสักหน่อยไหม แช่สักหน่อยไหม ทำไมมันรู้สึกร้อนเลยก็เดินขึ้นมา เล่นก็เล่นได้นะนั่งตรงนี้แต่ว่าในถังนั้นอย่าไปใกล้นะเพราะว่าทางวัดต่อไปใช้งาน โอ้ถ้า น้ำเยอะนี่จะสวยเลยได้นี่มันเป็นหน้าผาเต็มเลยนะกล้วยมงกล้วยไม้เต็มเลย ว้าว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  เดี๋ยวไปสัมผัสน้ำสักหน่อยนะ แต่ดูแล้วน่าจะลื่นอยู่นะนี่ เดินดูความระมัดระวัง ว้าว โอ้ครับ สวยเลยด้วยนี่ ตะคงตะไคร่เฟิร์นน้ำมันขึ้นสวยเลย เราไปดูใกล้ ว้า จำเลยครับนี่ โอ้ เป็นน้ำตกซึ่งไร้ผู้คนอันวุ่นวาย ทั้งๆที่มันอยู่ไม่ไกลจากชุมชนมากนัก อยู่ใกล้ เมือง แถว เขาเรียกเขาอะไรใกล้ๆเขาเขียวแหละตรงนี้ สัมผัสน้ำมันครับแป๊บนึง ฮัลโหล โอ้ยน้ำเย็นมากครับนี่ น้ำหินน้ำหินเย็นแห้ง น้ำดื่มวิเศษดื่มเลยดีกว่า ว้า กินแล้วไม่แรงเพราะว่าสั้น โอ้เดี๋ยวนั่งวิปัสสนาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ โอ้ ขออนุญาตวางของครับโอ้ยร้อนร้อนไม่ไหวแช่หน่อยแล้ว ว้า โอเคครับพี่เพื่อ ได้เห็นแล้วนะน้ำตกวัดเขาชมพู่ ถอยทับครับฝนมาแล้ว ธรรมชาติสวยงาม โอ้ฟังเสียงธรรมชาติครับฟังเสียงฝนตก บวกกับน้ำตก ว้านู่นนะเจ้าจ๋ออยู่บนยอดไม้ ดีนะวัดนี้คือที่สถานที่นี้คือเจ้าจ๋อไม่มาใกล้คนเลยก็คือเขาเจอคนแล้วเขาจะหนีเลย นี่คือข้อดีนะ แต่น้ำตกถ้าให้ฝนแบบฉ่ำๆกว่านี้มาผมว่าแรงและสวยเลย ไปครับถอยทับลง เอาละครับพี่เพื่อครับ ลงมาแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว นี่ สำนักสงฆ์ เขาชมพู่นะครับแต่งกายสุภาพจะไปเดี๋ยวจะลองพาไปดูหน่อยนะครับ เผื่อได้ หยอดช่วยค่าน้ำค่าไฟ หรือถวายปัจจัยนิดหน่อยเผื่อ ครูบาอาจารย์ท่านได้ใช้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ไหนๆก็มาแล้วนะเนาะเอาจักหน่อยเนาะทำบุญน้ำกันเด้อ ขึ้นมาจุดแรกก็จะเจอ องค์พระใหญ่รูปนี้นะครับ นู่นล่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปทางซ้ายขึ้นไปด้านบน นะครับ แวะสักการะท่านก่อน แป๊บหนึ่ง ครับผมเหมือนเดิม เห็นตัวดีอีกแล้ว <laughs> เอาตัวดีมาฝากอีกแล้ว อย่าพาไปดูตัวดี เคยมาจุดอะไรไว้เนาะนี่เนาะ นี่ ตัวหนึ่ง อ๋อ เอากับผมเบาได้เบาเด้อ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ ไม่ได้ให้หวยไม่ได้อะไรนะ แค่ให้ดูเฉยๆ โอเคครับผม เอาละครับพี่เพิร์ครับ ขึ้นมาวัดด้านบนแล้วนะวัดสวยมากอู้ ทางขึ้นดู สวยมาก มันจะเป็นพวกเฟิร์นพวกมอสเต็มไปหมดสีเขียวเต็มถนนตามทางเดินเลยนะตามทางขึ้นมาเลยสวยมากครับ ว้า วัดคือเงียบสงบมาก เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมฝึกจิตฝึกสมาธิได้อย่างดีเลย ครับ ถ้าใครมาตรงนี้ก็ขึ้นมาดูด้านบนได้ กราบพระใหญ่ได้นะ ผมบอกได้เลยว่าสุดๆคือทางขึ้นมาดีมากเลยคือมันสวยเลยเป็นตะไคร่น้ำแบบสวยเขียวเลยอะจำเลยอะ เอ้าประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ร่ำมีแต่รวย ร่ำรวยกันทุกคนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่เพิร์ bye bye ครับ เยี่ยมคือเก่าแล้วล่ะ bye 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 ครับผม